หนึ่งสองเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้ วันหยุดเป็นงานวันเกิดหนุ่มบุรีรัมย์ครับมื้อนี้สิไปทำบุญมา ซอยจุเสือฮ้องไห้กันครับนี่เสือครับ แล้วก็มีนี่ครับ สิเฮ็ดน้ำตกเสือครับพี่น้องมา แซ่บๆ
มีเกิดเหงียนข้อเบิ่ง
นี่พี่น้องมา
เหงียนข้อเบิ่งคอ
เฮ็ดน้ำตกเสือพร้อมแซ่บๆยามเช้ากินก่อนสิไป วัดครับพี่น้อง นี่ไปเฮ็ดบุญครับ นี่ซอยจุพี่น้องมา
ข้อหักไงต้องยาย
ตับหวาน
ตรงข้อมันพี่แหละ
บ่ต้องเฮ็ดลาบหรอกมันแหยะพี่น้อง
ยัง
กับแกล้ม
ท่านส่งเกะ
เหงียนจนข้อสิหักแล้วจะหันหน้ามาทางไปทางฝุ่น
ส่งแก้วอยู่
อืม
หันหัวมาทางฝุ่นไม่ค่อยจะบริเงียน
ในเฮ็ดแก้วไว้เนาะ
นี่เสือ
เฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้วขมมา
นี่เสือพี่น้อง เอาถ้วยหน่อยมาหน่อยเฮ้ย
จุไปพร้อมนะ
นี่
แก้วขมใส่ข้าวคั่ว ลูกชายก่อนมันกินข้าวสองปั้นละเลยล่ะเต้ หมูปิ้ง
พี่น้องมา ครับเราไปเบิ่งตอนซอยจุพี่น้องเราไปเบิ่งตอนหั่นจุก่อนครับพี่น้อง
เข้าห้องแล้ว ถ้าอิ่มแล้วเข้าห้องเลย
มาครับพี่น้องแก้วกับเสร็จแล้วอันนี้เสือมาสิปรุงนี่ครับ นี่น้ำตกเสือฮ้องไห้ครับพี่น้องมา แซ่บ ปรุงก่อน
ใส่ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลาย
เตียงหักนี่หาได้เป็นนะเตียงหัก เตียงแอดนะ
อย่าเฮ็ด ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
นัวนัว
ร้อยล้านวิวเลยนะถ้าเตียงหัก
นี่ครับ
เนาะโอเคตลกนะต้องคนต้องดูแล้วมันตลกไง
นี่ นี่ครับ บักนาวใส่จักหน่อยก่อนใส่บักนาวน้ำดีดีพี่น้องมา เสือ ก้อยเสือมานี่
น้ำลายไหลเลยมะนาว ถ้ายิ่งกินกับเหล้าขาวเนาะ ผมไปเอาเบียร์
น้ำปลาครับพี่น้อง อ๋อ นี่เอาข้นบัดนี่นี่คือเสร็จแล้ว ง่ายๆ สาวนครพนมเพิ่นมาครับอันเมนูนี่ ก้อยเสือนี่ครับพี่น้อง มา นี่เสร็จแล้วครับนี่กินข้าว ซอยผักอย่าไปซอยมุนพี่น้องเวลาเฮาเฮ็ดกับลาบมันมันสิแหยะซอยตอนนี้ไงรสมันสิเข้าไปกับเนื้อครับเวลาเฮาเฮ็ดหยัง ซอยผัก ครับเราไปเบิ่งตอนเสิร์ฟเลยพี่น้อง
ซื้อลอตเตอรี่ได้แต่เลขเบิ้ลอย่างเดียวเลยพี่
มาพี่น้องนี่น้ำตกแล้วแล้ว ตกเสือมานี่ตับเบิ้งมานี่
นี่มันกันดามีหัดในเป็นกระสอบ
ตับหวานพี่น้อง
หายึดมามันยึดยึดเป็นข้อตกอ่ะ
ครับ ใส่ตับเบิ่ง
ที่มันเอา คือยึดตกเลยมัน
เอาสุรชาติ
แซ่บมาจุไหม
จั่วเบิ่ง
ครับ
มาพี่อุ่น
โอ้ยเป็นแต่แสบแท้
อันนี้เสือครับพี่น้องเสือมันสีแสบได้เสือ
มาพี่อุ่น
นี่ครับเสือ
พี่อุ่นก็เอาที่มันสุกเลย
จุเสือพี่น้อง
อืม
แซ่บบ่ครับ
แซ่บแซ่บ
นี่จุเสือพร้อม
ไม่อยากได้อันนี้ ไม่ใช่เตี๋ยว
ผ้าขี้ริ้วบ่
เอาด้วย
นี่ครับจุเสือ
เขาเอิ้นหยังนะ
พันแทนา
สิบสองจีบสิบสองจีบบ่
ไม่ใช่
อันนี้ไหม
นี่กันแทนา นี่
อันใดอันใดเขาเอิ้นสิบสองจีบ
บออันนี้มันหยาบกดเอา เอาเออ
นี่นี่
เออนี่แหละ
อันนี้สามสิบขีด
กูจะเป็นให้พี่อุ่น
แห้งก็มีนะครับ
น้ำซ่าบ่
พอพอพอแค่นั้นแหละ
ครับ
กินน้ำซ่าบ่
อืม
โอ้ทำไมเมาจังวะเนี่ย
กันแค่หน้าพี่น้อง
ผมดูสมุนไพรแค่ไฟเดียวเอง
ยอดเลยคุณแม่
ไปพี่น้อง
เจียวถึงเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่เสือเบิ่ง
เจียวถึงเจียวถึง
อืม ครับ
กินก็ใบอันนี้ อันนี้อย่างกรอบเลย
กินในนี่เข้ากันเลย ชุ่มคอเลยว่ะ อืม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 
แม่ไปทางคนบ่เห็น
เขาไม่ไปหรอกเขาพี่เมย์ให้หลอกให้มันไปอาบน้ำเฉย
อืมเราห่อยเบิ่งคำหนึ่งเราไปต้มตอนกินข้าวแล้วพี่น้อง นี่ ห่อ ตัวอย่าง ทำห่อขนมเส้นห่อล่ะพี่น้อง
มีใบนั้นเนาะใบชะพูเนาะ
อืมอืมบ่มีใบชะพูใส่ตัวอย่างใส่ นี่ นี่ช้อนพี่น้องห่อ มา อืม
กินไปเสีย
ครับ
เต้งง
ครับเราไปชมตอนกินข้าวเลยพี่น้อง มาครับพี่น้องมากินข้าวกินไปแล้วไปทำบุญนะครับกินข้าวก่อน อัน กินหน่อยกิ๊ก กินหน่อยเฮ้ย
มาแม่เจ้า
มา ตับครับพี่น้องมาซอยไปก่อน
อ๋อ
ตับ ตับแซ่บๆมากินข้าวก่อนไปนี่เสือครับพวกเนี่ยเสือมีอยู่ แต่หม่องนี้มันแซ่บๆเด้หม่องมันนี่ แซ่บดี
ปันเขาปันผู้ใดปันไว้นู่น
เขาปั่นไว้มาหั่นไว้มาหั่นนี่หั่นเสือก่อนพี่น้องหั่นเสือมันแซ่บแซ่บ
คุณน่ะพักน่ะเยื่อเอาเด้อพุ่น
ก่อนไปเที่ยว
ที่มันบ่กินผักน่ะเขียวมันค้าเขียวมัน
ก่อนก่อนจะไปเฮ็ดบุญครับพี่น้องมา
พี่เนต
ทำไมวันนี้คนเยอะแยะเลยวะพี่เด็ดนะคนเยอะแยะเลย
บักทั่วแปบก็มีเด้อนี่บักทั่วแปบ
ชูสองนิ้ว สู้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 
เดินเรียน
มาพี่ชาติ
ศิลปิน
มันอยากอยากจะลง อยากจะลงมากินกับเขาละ มันมองอยู่
อันนี้ก็เสืออยู่เนาะ มันจุดตัว
นี่ห่อพี่น้อง ห่อก่อน ห่อกับตับ เนี่ย ไอ้น้ำกันขาดแล้ว ใบอัน อีเลือดว่ะ
ดี
พี่น้องมา แซ่บ อืม
นี่นะ
อืม
รอเขา
เอาหัวไปโหม่งจังไหนมันเจ็บ
เจ็บป่ะ
เออ
เจ็บไหม เจ็บไหม งาม
เอองามเด้อวะ
กระหล่ำขาวป่ะ
กระลำกระลำขาว
ลำก็งามเลย
สวยเนาะ
ไม่ใช่กระลำไอ้นั่นผักกาดขาวห่อ
เออผักกาดขาว
กรอบดีบ่
ครับ อืม
เรือยอด
เกลือยศ
ก้อยเสีย
เอ้อมีคนงามๆไหม
เอาพริกในตู้เย็นมายังไง
มีคนงาม
พริก พริกในตู้เย็นไหม
มีคนงาม
โอ้ อิ่มแล้วกินข้าวสามคำพอ
รถของคำใหญ่แน่แบบนี้
มันได้พุงออก
อืม ต้มเครื่องในพี่น้อง
ต้มพี่น้อง
อืม
แล้วเบิ่งผู้สาวกินจุนี่เป็นโบเก๊ก คำจางค่อยกินคำละพันเขายังคิดยากเลย
อืม
จะไปกินยากอย่างเนาะตั้งแต่ปากกับกระยำใช่ไหม
มาพี่น้อง
อืมมันบ่ลงเลย
คำละพันกันหมดเนาะ
เอาเอื้อยคอยพี่ชาติมันเอามือมาจับนี่มาจุกข้าวอันเดียวค่อยไม่ให้จุกเลย จะค่อยกินมันจะไปเป็นอย่างมันย่านแหมมันย่านเลือดนี่นะมันย่านนี่
อ๋อ
เหมือนกินได้แล้วเนาะคำละพันนะ
เอาจะมาหาย่าทำไม
ลง
ไม่ร้านแว่นทำกับข้าว
เพื่อน พี่สาวหนูมันชอบกินซกเล็กไง
อืม
ตอนนี้เขาจะทำอยู่ในกลุ่มของเขา เขาไม่สังคมของใคร
ตกเสือ
นี่ลอตเตอรี่ก็มาแล้ว
อ่ะ
ไอ้เป๊กมันเดินนิ่งเลยนะ
มาไปแข่งน้องกัน
ไอรินในเป๊กนึงเนี่ยขอบคุณครับเลยนะ
เดี๋ยวพี่น้องแจ้งไปแล้วค่ะ ไปเจอกันต่อที่วัด ไอ้ไข่
ดูคุณ
ไปขอหวยน้ำกัน ขอโชคลาภ
อืมครับ
เอาให้เพื่อนกินแซ่บๆก่อน
เป๊กเป๊กเป๊ก
นะพี่น้องคลิปหน้าเจอกันค่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เป๊กเป๊ก เออปวดปากก่อน เป็นโรคโควิด